เราไปกินข้าวเนี่ย
Pai Young Channel วันนี้พาทุกคนไปชิม Premium Korean BBQ กันที่ร้าน SOOKDAL สเตเดียมวันครับ บอกเลยว่าเด็ดมากๆ และด้วยความที่เราเป็นคนไม่ทานเนื้อนะครับ เราก็เลยจะสั่งเป็นชุดนี้เลย ชุดหมูสำหรับ 4 ท่านนะครับ 1,350 บาท คุ้มมากๆนะครับ ใครที่มาแนะนำให้สั่งนะ ระหว่างที่นั่งรอเนื้อหมูนะครับ มาดูเครื่องเคียงกัน ก็จะมีกิมจินะครับ ฉับเชของที่นี่อร่อยมากๆนะครับ บีทรูทดอง พริกหมัก แล้วก็เป็นผัดถั่วงอกนะครับ สุดท้ายก็คือหัวไชเท้า อันนี้เป็นสลัดนะครับ อร่อยมากๆเลยมาดูกันในส่วนของเครื่องจิ้มนะครับ ก็จะมีเกลือ มีกระเทียมน้ำมันงา มีเต้าเจี้ยวเกาหลี แล้วก็อันเนี้ยจะมีความเป็นซีฟู้ดนะครับ อร่อยดีนะครับ แนะนำให้ชิม อันนี้จะเป็นกระเทียมตุ๋นน้ำมันงานะครับ เอามาตั้งไว้ในเตาเนี่ย เอาไว้ทานกับหมูย่างตอนที่หมูมาแล้วนะ อร่อยด้วย เวลามาทานก็ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยมีบริการผ้ากันเปื้อนไว้ให้เราใช้ด้วย ระหว่างที่เรารอหมูนะครับ ก็มานั่งทานเครื่องเคียงกันก่อนครับ เริ่มจากนี่เลยฉับเช ของที่เนี่ยอย่างที่บอกเลยนะครับ recommend มากๆ เพราะว่าอร่อยจริงๆ แถมที่สำคัญก็คือเติมได้เรื่อยๆด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ฉับเช เรามาเนี่ยเติมไป4รอบเลยครับ ก็ของเขาอร่อยนี่นา ทำยังไงจะอดใจไหวล่ะครับ จริงไหม ที่นี่จะมีบริการน้องพนักงานมายืนย่างให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ต้องกลัวว่ามือเราจะมีกลิ่นควันกลิ่นหมูย่างติดไปเลยนะครับ รอนั่งสวยๆชิมของอร่อยกัน เขาบริการจัดการให้เราทุกขั้นตอนเลยครับ ระหว่างนั้นก็จะมีการเช็คความร้อนอยู่เรื่อยๆด้วยนะ ถึงเวลาปรากฏตัวของตัวเอกของเราแล้วครับ หมูที่เราสั่งไปมาแล้ว ที่นี่นะครับ หมูของเขาเนี่ยจะเป็น dry-aged นะ เขาก็จะมีการแนบ ข้อมูลมาให้ด้วยนะครับ ว่าเป็นเนื้อหมูส่วนไหน อายุการ dry-aged เท่าไหร่นะครับ จัดเก็บในอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็เชฟท่านไหนเป็นคนทำนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆเลย ดูสิ น่ากินไหมน่ากินไหม อันนี้เป็นผักแล้วก็ชีสนะครับ มาให้ในเซตสำหรับเซตที่เราสั่งไปนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวซุปนี้มาให้นะครับ จะมีหอยแมลงภู่แล้วก็ลูกชิ้นปลาต่างๆอยู่ในนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่อาหารมาเสิร์ฟนะครับ ที่เหลือเราก็ทำแค่นั่งรอครับ ให้น้องพนักงานเนี่ยเขาเป็นคนดูแลเรา เขาจะเอาหมูทั้งหมดเนี่ยไปย่างให้ได้ความสุกกำลังดีพร้อมเสิร์ฟให้เราเลยครับกลิ่นหมูย่างหอมมากๆเลยนะครับ อดใจไม่ไหวต้องหันไปเตรียมกิมจิขึ้นมาชิมสักคำหนึ่ง กิมจิที่นี่ก็เด็ดนะ ไม่เปรี้ยวมาก ระหว่างที่รอหมูย่างยังไม่สุกนะครับ เราก็นั่งทานเครื่องเคียงไปเรื่อยๆนะครับ เติมไปหลายรอบมากๆเลย การบริการของน้องเขานะครับ ก็จะดูแลเราอย่างดีเลยนะครับ เนื้อหมูเนี่ยก็จะตัดมาให้เป็นชิ้นพอดีคำพร้อมเสิร์ฟเลยครับ ซึ่งตัวน้องพนักงานนะครับ ก็จะอยู่ดูแลเราจนอาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดเนี่ยถูกเสิร์ฟให้เราจนเรียบร้อยนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็สามารถแจ้งทางน้องเขาได้เลยครับ น้องก็จะแจ้งเขาไปอย่างครัว ของเนี่ยเติมให้เราไม่ขาดเลยครับ บริการดีมากกลิ่นหมูย่างหอมมากๆเลยครับ นั่งมองไปน้ำลายก็จะหกตลอดเวลาเลยครับ ไม่ไหวแล้วอยากกินอยากกิน ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ หมูชุดแรกขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นสันคอก่อนเลย ดูสิ น่ากินมากๆ สีสวยเชียว หมูย่างพร้อมแล้วรออะไรล่ะครับคีบมาทานกันเลย เป็นไงดูสีซะก่อน เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยการจิ้มตัวเต้าเจี้ยวเกาหลีกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับคำนี้ไป 3 4 จิ้มเยอะๆจิ้มเยอะๆจะได้นัวๆเป็นยังไงน้ำลายไหลละสิไปครับเข้าปากเลย 1 2 3อร่อย ส่วนถัดไปก็จะเป็นตัวหมู3ชั้นนะครับย่างมาหอมกรอบเหลืองน้ำมันเดือดปุดๆเลยครับแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมสำหรับตัวหมู3ชั้นนะครับเราแนะนำให้จิ้มกับน้ำจิ้มตัวนี้เลยที่เป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็คือครบรสมากๆเค็มหวานเปรี้ยวนิดๆนะครับกินกับหมู3ชั้นก็คือดี ตัวต่อมาที่น้องเขาย่างนะครับก็จะเป็นตัวคอหมูย่างที่มีไขมันแทรกเยอะมากๆนะครับพร้อมกับตัวแผ่นชีสเนี่ยพอเขาย่างเนี่ยมันจะกรอบแล้วก็เหลืองทั้งสองด้านเลยนะครับระหว่างที่เรานั่งรอนะครับก็คือแค่ได้กลิ่นหอมของชีสย่างเนี่ยก็อดใจแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยน้องเขาก็จะเอาชีสที่ย่างได้ที่แล้วนะครับมาพันกับเนื้อหมูแล้วก็ยกขึ้นมาเสิร์ฟให้เราดูสิครับสีสันน่าทานจริงๆใครจะอดใจไหวล่ะเห็นไหม ให้ทุกคนได้เห็นความยืดความฉ่ำแล้วก็ความกรอบของชีสที่น้องเขาจัดการย่างมาให้เรานะครับยั่วๆกันไปสำหรับใครที่ไม่เคยลองนะครับเอาหมูย่างมาจิ้มเกลือเนี่ยแนะนำเลยว่าให้ลองนะครับมันเข้ากันจริงๆนะแต่ว่ายังไงก็เบาๆหน่อยนะไม่งั้นอ่ะรสถูกใจไตถูกตัด สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้เขาก็จะทำการเปลี่ยนตัวกระทะนะครับให้กลายเป็นตะแกรงย่างนะเสร็จแล้วก็จะลงตัว สันคอหมูย่างตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับเขาจะหมักมาให้มันออกรสหวานเค็มคล้ายๆกับหมูปิ้งนะครับซึ่งตัวนี้เขาจะเสิร์ฟออกมาเป็นเมนูสุดท้ายนะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนกระทะยังไงก็อย่าลืมเก็บท้องไว้ชิมนะครับใครไม่ชิมถือว่าพลาดนี่ครับย่างเสร็จออกมาก็จะฉ่ำวาวประมาณนี้เลยนะส่วนตัวเราแนะนำให้เมนูนี้ลองจิ้มกับเกลือกินนะครับอร่อยเห็นปริมาณแบบนี้นะครับบอกเลยว่า2คนเนี่ยอิ่มจนจุกแน่นอนครับคุ้มค่าจริงๆอ๋อร้านนี้ไม่ใช่บุฟเฟ่นะเป็นอาราคาร์ทแนะนำให้ตามมาลองชิมกันที่ SOOKDAL สเตเดียมวันครับปิดท้ายมื้อกันด้วยผลไม้อย่างแตงโมหวานฉ่ำครับสรุปค่าเสียหายสำหรับมื้อนี้นะครับ2คน 1,565 บาทครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับวันนี้ไปแล้ว